สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนะครับ เทศบาลตำบลชัยวารีนะครับเป็นตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ผมมาขายที่นี่เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งแรกที่มาขายคือวันศุกร์ที่แล้วนะครับ ก็ ผลการตอบรับก็ค่อนข้างโอเคนะอากาศร้อนวันนี้ก็อากาศ ร้อนเหมือนกันนะครับมันค่อนข้างร้อนเลยนะฮะ ก็เป็นครั้งที่สองที่มาขายก็ติดตามดูว่า ยอดขายจะดีไหมนะครับจะพอขายได้อีกเหมือนในครั้งที่แล้วหรือเปล่านะครับ ก็ผมเพิ่งตั้งร้านเสร็จนะครับก็ขายได้ประมาณ 3-4 แก้วแล้วนะครับ อากาศร้อนครับน่าจะขายได้วันนี้ คนก็เริ่มมาเดินแล้วตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะครับเวลาประมาณ 4 โมงเย็นคนเริ่มเยอะแล้วนะเดินเข้ามาเป็นแถวแล้วนะครับ ผมก็จะมีขวดตั้งโชว์นะครับ มีอยู่ในตู้ด้วยแล้วก็ด้านบนด้วยนะครับอันนี้ก็ เอามาโชว์ให้ลูกค้าเห็นว่า มีขวดขนาดเท่าไหร่บ้างนะครับที่ผมขาย อันนี้เป็นของ กระจุกกระจิกครับเป็นถุงเป็นหลอด เป็นถุงสำหรับใส่แก้ว ส่วนในถังน้ำแข็งก็น้ำแข็งใกล้หมดแล้วครับพอดี <laughs> น้ำแข็งละลาย เยอะมากครับนี้มันดีมันถังผมมันเริ่มไปแล้วฮะแต่โดนความร้อนฝามันโก่งมันมีอากาศเข้านะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำ อ้อยนะครับ ก็ใส่น้ำด้วยใส่น้ำแข็งด้วยนะให้มัน ถ้าใส่น้ำแข็งอย่างเดียวมัน <laughs> ผมมีน้ำแข็งไม่พอนะครับพอดีสั่งวันนี้ สั่งเขาน้อยไปหน่อยนะครับ อากาศค่อนข้างร้อนเลยนะ ก็อันนี้เป็นสต็อกนะครับของ อ้อยนะครับน้ำอ้อยส่วน อันนี้ก็เป็นตั้งโชว์ครับ เพิ่งได้กินข้าวเมื่อกี้นี่ครับ วันนี้ตอนกลางวันผมก็ไปขายอยู่ตรงนู้นนะครับจอดข้างเซเว่นนะครับ เนี่ยนะครับรถผม นะ คันสีขาวนะเห็นอุปกรณ์ด้านบนนะครับ อันเนี่ยรถผม นี้พอตกเย็นมีตลาดนัดผมก็ ยกของมา ของผมใส่ล้างรถไว้นะครับผมก็ยกของมา ใส่ที่ นะมาจากตลาดนะครับ คนเริ่มเดินเยอะแล้วครับบรรยากาศตลาดครับผม เนี่ยเป็นบรรยากาศของตลาด ร้อนจริงครับวันนี้ผมกินน้ำอ้อยไปประมาณ น่าจะเป็นลิตรแล้วนะ <laughs> ผมกินเยอะจริงมันร้อนนะครับร้อนมาก เมื่อวานนี้โหพายุ อะไรสักอย่างมาลาดุนอะไรสักอย่างนะครับมัน ประมาณ 2-3 วันแต่วันนี้พอพายุออกแล้วโอ้โหอากาศร้อนมาก นะครับแดดเปรี้ยงเลยนะฮะ อ้อยคั้นสดไหมครับ <coughs> เดี๋ยวเพื่อนถ่ายดูบรรยากาศครับผม เดี๋ยว ขอตัวจัดข้าวจัดของอีกสักหน่อยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ค่อยได้ ตกแต่งอะไรมาก ครั้งที่แล้วผมเอาอ้อยต้นอ้อยมามัดนะมามัดโชว์หน้าร้านนะตอนนี้มัน ผม ต้นอ้อยมันเหี่ยวนะ <laughs> ผมก็เลยไม่โชว์นะครับก็อยู่ท้ายรถนะครับ เอาไว้เผื่อสำหรับใครที่อยากได้ท่อนพันธุ์เวลามาซื้อน้ำอ้อยนะก็บางทีเขาก็ขอไปผมก็แจกเขานะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอให้เพื่อนนะชาวคันน้ำนะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่านะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สู้ๆครับ มีวันที่ดีแล้วก็มีวันที่ไม่ดีนะครับ มันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆวันนะครับ ขอให้ทุกคนอดทนนะครับอดทนอาชีพนี้อาชีพที่สุจริตนะครับ อาชีพที่เรารักนะครับ ส่วนผม ชอบกินน้ำอ้อยมากนะครับ ผมเลยเลือกที่จะทำอาชีพนี้นะครับ ผมได้ปลูกอ้อยไปแล้วนะครับ ส่วนอ้อยตอนนี้ที่ผมนำมาคั้นขายก็คือ ผมยังต้องไปรับ จากสวนที่ มหาสารคามนะครับ ผมอยู่ร้อยเอ็ดนะครับ ผมไปรับสวนที่มหาสารคามในกิโลกรัมละ4 บาทนะครับ เอามาขายเป็นอ้อยที่อายุครบ เกิน 11 เดือนนะครับ แล้วก็เป็นที่ดอนซึ่งมันมีรสชาติ ของน้ำนะค่อนข้างหวานนะครับ ไม่จางนะครับ ผสมน้ำแข็งได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมรับอ้อยมาจากอีกอำเภอใกล้เคียงนะครับ มันใส่ขวดได้อย่างเดียวนะ แต่พอผสมน้ำแข็งแล้วมันจางเพราะว่ามันเป็นอ้อยที่ ยังไม่ถึง 11 เดือน 12 เดือนนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยนะครับมันเป็นพื้นที่ลุ่ม นะรสชาติของน้ำอ้อยก็จะแตกต่างกันนะครับ ยิ่งแล้งยิ่งหวาน นะครับ ยิ่งแล้งยิ่งหวาน ชุ่มน้ำก็จะออกเปรี้ยวๆออกจะจางๆหน่อยนะครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ